เป็นของ Delta นะครับปึ๊บ นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เป็น เอ พี เค อ่ะเดี๋ยวผมพาเช็คทาง Official ก่อนแล้วกัน ก็คือปกติเขาจะมีอันนี้ให้นะครับ เว็บไซต์นะครับ ของ Delta นะครับ วิธีโหลดนะครับ ก็กดคลิกตรงนี้ก่อนนะ กดให้มันขึ้นหน้าถัดไปให้ได้ ไม่ใช่แบบขึ้นแบบเป็นแบบนั้น โอเค นี่ กดดาวน์โหลดครับ รอสักครู่ นี่ครับ ก็จะเห็นว่าจะมีให้ดาวน์โหลด แต่ผมได้ดาวน์โหลดไปแล้ว นี่ครับ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยหนึ่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะมีคีย์อยู่ มันได้ใส่คีย์ด้วย แต่เดี๋ยวผมสอน get key ด้วย เดี๋ยวรอ ผมหาเกมเข้ากันสักเกมหนึ่ง เอาเป็น Blox Fruits แล้วกัน ผมจะได้รันสคริปต์ไปด้วย รอสักครู่ โปรแกรมจำลองผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ให้ลองรอเข้าเกมก่อนนะ สักเกมหนึ่งเกมอะไรก็ได้ เข้าถึงเป็นอะไรไม่ได้หรอก ต้องไป get key อันนี้แล้วแต่ความเร็วนะของใคร โอเค รอสักครู่จนกว่ามันจะขึ้น มาทางด้านซ้ายขวา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะขึ้น อ่า นี่ไง มาละนี่ไง get key สรุปขึ้นทางขวา โอเค กดตรงนี้นะครับ key copy มันจะขึ้น copy link มันจะ copy ให้เราแล้วนะ แล้วก็ เอามาวางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เนี่ย ดูกี่ checkpoint หนึ่ง checkpoint เองนะ ถึงว่าง่ายมาก กดเข้าไป โอเค มาถึงขั้นตอนนี้ละ ผมก็จะขี้เกียจนะ ผมก็จะใช้ทางลัดนะ ก็กดไปแบบนี้เลย โอเค เรียบร้อย unlock โอเค แล้วก็รอนะครับ เคลียร์ key โอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่ นี่ copy key มาแล้วครับ ตรงนี้ที่มีคำว่า copy แล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ นึงนะ ผมเคยแจกสคริปต์ Blox Fruits ป่าวะ ผมขอดูก่อน ไม่เคยแจกแต่เดี๋ยวอ่านี่ร้านผมมีพวก Robux พิษด้วยนะครับ สามารถมาซื้อกันได้นะครับ rate ห้าจุดห้านะครับ rate แล้วก็ Robux ตรงนี้นะครับ จะเป็นพวกเข้า game pass นะครับ โดยตรง ตอนนี้มัน rate สามก็กว่าเดี๋ยวค่อยไปอันนี้ต่อ โอเค มา รอมันเด้งเหมือนเดิม ในระหว่างนี้ผมขอ เออจำได้ผมเคยแจกสคริปต์อันนี้ไว้อยู่ ย้ายเซิร์ฟ โอเค ตัวนี้ copy มา เฮ้ยเออลืมเลย อันนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ละ ผิด กดใหม่ ได้ปะโอเค เดี๋ยวค่อยดีขึ้นหน่อย เมื่อกี้ไปไปกดอันนี้ โอเค กดวางฟรี เอ้าทำไมขึ้นงี้วะ เดี๋ยวนะนะ ผมขอนี่ก่อน วาง โอ้โห ไม่น่าไปกดลองเล่นก่อนเลย โอเค นี่ confirm เรียวๆเลยไม่มีตัด โอเค นี่นะครับ ก็ได้แล้ว ก็เข้าอย่างนี้แปลว่า กด execute ได้เหมือนปกติแล้วครับ ผมจะวางสคริปต์